สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสำนวนไก่แก่แม่ปลาช่อนนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรวันนี้เพจเจาะเวลาหาอดีตจะไปหาข้อมูลมาฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยนะครับแล้วก็ผมจะเอามาถ่ายทอดเหมือนเดิมครับ สำนวนไก่แก่แม่ปลาช่อนเนี่ยเป็นสำนวนที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในความร่ำรวยทางภาษาไทยนะครับคนไทยเรานิยมใช้ถ้อยคำสำนวนเพื่อใช้ในการสื่อความหมายแล้วก็เปรียบเปรยได้อย่างคมคายแล้วก็ลึกซึ้งนะครับ สำนวนกระต่ายแก่แม่ปลาช่อนเนี่ยเป็นสำนวนดั้งเดิมของไทย ซึ่งก็คือสำนวนคำว่าไก่แก่แม่ปลาช่อนในปัจจุบันนี้เองนะครับ สำนวนไก่แก่แม่ปลาช่อนเนี่ยหมายถึงหญิงค่อนข้างมีอายุมีมารยาแล้วก็เล่ห์เหลี่ยมมากนะครับซึ่งจากหลักฐานที่อ้างอิงได้เนี่ยพบว่าในอดีต เราใช้สำนวนว่ากระต่ายแก่แม่ปลาช่อนมาจากวรรณคดีไทยหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นในบทละครนอก คาวีพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ก็กล่าวถึงท้าวสันนุราชปรารถนาจะได้นางจันสุดาเนี่ยเป็นชายาแต่เป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยชรามากแล้วนะครับจึงอยากจะชุบตัวให้เป็นหนุ่มรูปงาม ทำให้หลงกลอุบายของหนวิชัยจนถึงแก่ความตายนะครับ คาวีก็เลยสวมรอยเป็นท้าวสันนุราชขึ้นครองเมืองแทนนะครับ นางคันธมาลีมเหสีท้าวสันนุราช ก็เกิดพึงพอใจกับรูปโฉมใหม่ของท้าวสันนุราชครับนางน้อยใจที่ท้าวสันนุราชเนี่ยสนใจแต่นางจันสุดา คาวีที่สวมรอยเป็นท้าวสันนุราชต้องเข้าไปง้องอนนะครับนางก็แสดงกิริยาสะบัดสะบิ้ง ไม่พอตีวัวกระทบคลาดสัญชาติกระต่ายแก่แม่ปลาช่อนเสร็จสะบิ้งสะบัดตัดรอน จะช่วยสอนให้ดีก็มีเอา วรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนะครับก็พบว่ามีสำนวนกระต่ายแก่แม่ปลาช่อนนะครับเป็นตอนที่พระอภัยมณีเนี่ย ปรารภถึงนางสุวรรณมารีที่หึงหวงนางละเวงว่าขี้เกียจเกี่ยวเคี้ยวขับข้ารับแพ้กระต่ายแก่แม่ปลาช่อนงอนไม่หาย เพราะฉะนั้นกระต่ายแก่แม่ปลาช่อนนี่เป็นสำนวนที่มีที่มาจากธรรมชาตินะครับธรรมชาติของกระต่ายเนี่ยเมื่อแก่แล้วมักจะเปลี่ยวคือว่องไวก็เลยนำมาเปรียบเทียบกับผู้หญิงที่มีอายุมากย่อมมีมารยาแล้วก็เล่ห์เหลี่ยมมากกว่าสาวๆนะครับส่วนปลาช่อนโดยทั่วไปนี่ก็ไม่ได้ดุร้ายอะไรแล้วครับแต่ว่าธรรมชาติของแม่ปลาช่อนเนี่ยเมื่อวางไข่แล้วจะดุสามารถกัดคนได้นะครับดังนั้นทั้งกระต่ายและแม่ปลาช่อน ก็เลยมีลักษณะคล้ายคลึงกันเมื่อแก่ตัวลงไปจึงนำเอามาเอ่ยเปรียบเทียบเป็นสำนวนขึ้นมานะครับ สันนิษฐานว่าสำนวนกระต่ายแก่แม่ปลาช่อนเนี่ยเพี้ยนมาเป็นไก่แก่แม่ปลาช่อนเพราะว่ามีเสียงใกล้เคียงกันคำว่าไก่แก่ตามความหมายในสำนวนคงไม่ได้หมายความว่าเปรียวแบบกระต่ายตามสำนวนดั้งเดิมนะครับไก่นี่เป็นสัตว์ที่เรานำมาปรุงเป็นอาหารนะครับธรรมชาติของไก่เมื่อแก่ย่อมจะมีเนื้อเหนียวเคี้ยวยากกว่าไก่รุ่นๆคำว่าไก่แก่จึงเทียบได้กับสาวแก่นั่นเองนะครับ